ครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวของรถถังนะครับ ที่เอาไว้เล่นต่อสู้กันได้ด้วยนะครับผมนี่ Battle Tank นะครับผม Infrared Battle นะครับผมตัวนี้ ในกล่องนี้เขาจะให้รถถังมาเลยสอง สองคันนะครับผม เป็นอินฟราเรดนะครับเวลาเรายิงกันนะฮะราคา ถูกมากครับแค่พันกว่าบาทเองนะ เวลาใครถูกยิงนะครับหลายๆครั้งนะครับผมข้างหลังข้างหลังรถถังเนี่ยเขาจะมีไฟสีแดงอย่างเงี้ยครับผมตรงนี้นะถ้าเกิดว่ามันขึ้นครบสี่ดวงก็คือว่าคนนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เล่นสนุกครับคุ้มนะได้สองคนเลยนะครับผม เอาไว้เล่นต่อสู้กันนะครับตัวนี้ เพิ่งมาใหม่ครับเดี๋ยวยังไงไว้จะรีวิวให้ชมนะครับ อ่าใช้ได้ครับ ตอนแรกตอนนั้นรู้สึกจะรีวิวมา รู้สึกจะมีแต่สีเขียวแต่ว่าตอนนี้มันมีสีใหม่มาเพิ่มนะครับนี่ มีสีแดง สีแดงด้วยมีสองแบบเลยนะสีแดงเห็นไหม สีแดงสองลายเลยก็มีแดงดำแดงเหลืองนะครับผม มีหลายสีแต่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวจริงๆจังๆนะครับก็มีหลายคนเรียกร้องมานะ พร้อมกับนี่เห็นไหมสีน้ำเงินสีน้ำเงินออกฟ้าๆแหละนะครับผม เป็นน้ำเงินลายเพลิงนะครับผมน้ำเงินเทาอะไรเงี้ยครับก็ มาใหม่ครับคันมันใหญ่ไงมันผมชอบตรงคันมันใหญ่มันแค่พันกว่าบาทแต่เราได้ สเกลนะ หนึ่งต่อแปดเลยนะหนึ่งต่อแปดนี่มันไซส์เท่าลาวาคันหมื่นกว่าบาทเลยนะแต่เราจ่ายในราคาแค่พันกว่าบาทอย่างเงี้ยครับพันกว่าบาทถือว่าคุ้มค่ามากๆครับแล้วก็ได้แรงได้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะสำหรับคนที่ชอบเล่นบิ๊กฟุตแบบเออ อยากได้รถคันแบบคันใหญ่ๆอะไรเงี้ยอย่าลืมแล้วกันขอให้เป็นตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกคนนึงแล้วกัน นะขอเป็นตัวเลือกก็พันอ่าพันเจ็ดเก้าสิบนะครับผมตัวของ X Master นะครับ Bigfoot นะ ก็ โอเคแล้วก็ถัดมาคันนี้นะครับผมตรงนี้มีอะไรอีกนี่ Hobby Engine นะครับผม ตัว Hobby Engine Excavator นะครับผมตัวนี้เป็น Macro Hi-So ครับผม สเกลหนึ่งต่อสิบสองครับเป็นสเกลใหญ่เลยนะครับผม สเกลใหญ่นี่ก็ถือว่าสวยงามครับทำงานมาแบบว่าเหมือนจริงเลยนะ เรียกได้ว่าเขาแยก channel ตรงบุ้งกี่อะทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็พลาสติกก็ ราคานี้ก็พอสมควรครับผม ราคานี้ก็อยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผม ตัวนี้ก็ไปคันใหญ่เนี่ยลองเทียบกันดูได้ครับเนี่ยสเกลมันจะใหญ่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาคันเล็กมาเทียบให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันจะมันจะไซส์มันจะต่างกันอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆครับอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่คือเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ราคานี่กำลังสรุปกันอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้ หกพัน กว่านะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับที่ราคาที่สรุปคร่าวๆยังไม่ลงตัวนะครับ ตัวมีคันโยกตัวนี้นะคันมันจะใหญ่กว่า นะครับส่วนคันนี้ก็เป็นถือว่าทำงานดีครับตัวนี้ก็แปด Channel นะเก้าร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้ก็ขายดีไม่แพ้คนอื่นเลยทีเดียว นะครับผม โอเคก็แบตเตอรี่ทุกคันนี้มีแบตเตอรี่ที่ชาร์จพร้อมนะครับผม ก็ เรียกได้ว่า สินค้านะครับผมก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมยังมีมีอีกนะ โอเคที่มาใหม่นะก็จะเป็น ตุ๊กตาน้องหมาครับผมตุ๊กตาน้องหมาก็มาสีใหม่ด้วยนะ อ่ามีสีขาวชมพูนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้อ่าสีให้มันดูคิคุมากขึ้นนะหุ่นยนต์นี่ก็เป็นหุ่นยนต์น้องหมาอัจฉริยะนะครับเดินได้เล่นได้นะครับผมแล้วก็ข้อต่อมอเตอร์นี่มีมากกว่ายี่สิบตัวนะครับทำให้เราเดินแบบว่าเหมือนสุนัขที่แบบว่าเหมือนของจริงเลยนะตัวนี้ลองดูในคลิปเก่าผมได้เขียนว่าหุ่นยนต์น้องหมาบังคับนะครับผมลองพิมพ์ดูได้นะครับในในคลิปของ MADTOY นะครับผม แล้วก็มีของใหม่ๆเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะนี้ พวกรถบังคับนะ Fat Dad นี่ Fat Dad นะครับรถบังคับก็เป็นรถตาเพชรนะครับผม Fat Dad ของแท้นะอ่าก็มีหลาย body เข้ามานะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม รีวิวให้ดูนะครับเพอมันอยู่ในของมันอยู่ในในกล่องนะครับเดี๋ยวยังไงเราต้องทยอยแกะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอเคแต่แต่ว่า Fat Dad นี้ถ้าใครถามว่า drift ได้ไหมบอกไว้ก่อนนะว่า Fat Dad นี่ drift ไม่ได้นะครับผมก็คือเป็นเน้นเป็นรถที่เน้นความแรงนะครับไว้ต่อสู้กันแบบในหนังการ์ตูนนะไว้แข่งกันนะครับผม โอเคเพราะว่าเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับคล้ายๆรถกระป๋องนะครับผมก็โมง่ายครับอะไรก็ถือว่าพอสมควรนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นพวก รถ บัสนะฮะรถบัสบังคับนะครับผมที่ติดเครื่องเสียงนะตอนแรกมาแต่สีเหลืองนะแต่ตอนนี้ผมมามีสีแดงด้วยนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันทั้งสองสีได้ครับว่าชื่นชอบสีไหนก็ สั่งสินค้ากันได้นะครับผมโอเค แล้วก็ แน่นอน ไหนๆก็ไหนๆละยังไม่หมดแค่นี้นะเดี๋ยวผมให้ดูอีก นี่ นี่ครับผม รถไต่หินครับปกติรถรถไต่หินเนี่ยก็จะมีแค่สีขาวเอ้ยไม่ใช่สีขาวสีแดง แล้วก็สีอะไรอีกอะสีเขียวแต่ตอนนี้เข้ามาใหม่อีกนะสีน้ำเงินล้อแดงแล้วก็สีเหลืองล้อเขียวนะครับให้มันดูโหดโหดขึ้นนะครับเท่ๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มีนี่ด้วยนี่เห็นไหม มีเรือด้วยนะตัวเรือครับผม ตัวเรือตัวเรือตัวเรือนี่ก็จะเป็นอ่าพันกว่าบาทนะครับผมเป็นเรือไฟฟ้าครับดูดีมากๆแรงแรงมากๆด้วยนะครับ โอเค ถัดมาจากเรือมีอะไรอีกเมื่อกี้เรือไฟฟ้ารีโมท สองจุดสี่ กิกนะ มีดิฟตาเพชรนี่ดิฟตาเพชรนะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากๆครับตัวนี้ เป็นคล้ายๆอ่าคล้ายๆรถกระป๋องนะแต่มันเด็ดกว่ารถกระป๋องเพราะมันเป็นฐานสี่ก้อนแล้วก็มันดิฟได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อนะขับเคลื่อนสี่ล้อเลยครับเดี๋ยวไว้ว่างๆไงเดี๋ยวดิฟให้ดูนะครับผม แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราตามกันมานะเมื่อกี้ลืมพูดถึงเรือไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาชวนให้ดูนะนี่ตัวนี้นะ ก็มีตัวนี้เรือตัวนี้นะครับผม ที่ความแรงนะครับผมแรงเทียบเท่าตัว เอฟ ที ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับก็เป็น High Speed Boat นะครับผม เรียกได้ว่าแรงพอๆกันเลยครับผมสามารถที่จะ ไซส์ก็พอๆกันนะครับใหญ่พอๆกันนะครับตัวนี้นะตัวนี้เห็นไหม มีตัวของที่ระบายน้ำนะครับผม อ่าแล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง นี่เห็นไหมกลับลำเองได้นะครับผม ตัวนี้ถือว่าแรงเลยทีเดียวครับผม ตัวนี้พิสูจน์แล้วก็เรียกได้ว่าสูสีตัว เอฟ ที ศูนย์ศูนย์เก้า ครับแต่ว่าทีเด็ดเขาคือ เวลาเราวิ่งทางระยะยาวๆเนี่ยความเร็วมันจะไปได้ต่อครับมันจะไม่ตันทันทีไงตัวนี้นะ สองจุดสี่ กิกครับแรงมากๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามีอะไรก็มีเรือตัวนี้ นะครับผมเรือตัวนี้นะครับผม เรือตัวนี้เนี่ยก็อ่า offshore offshore อะไรเนี่ยแล้วแต่นะแล้วแต่คนจะเรียกนะ อ่าก็คือตัวนี้เป็นเป็น brushless ครับ เรือตัวนี้ brushless อันนี้อยู่หมื่นนิดๆครับบอกได้เลยครับไม่เกินหมื่นสองครับเป็นเรือไฟเบอร์แท้ๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันหลังก็จะรีวิวอีกเหมือนกันนะครับก็เพลินของมันเพิ่งมากันนะครับเลยยังไม่ได้รีวิว โอเคแล้วก็ข้างบนนี่กล่องใหญ่ๆนี่อะไรเอ่ยนี่เดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่าโอเค เรือเมื่อกี้นะครับผมก็มีสองสีนะเมื่อกี้สีแดงไปแล้วตัวนี้ก็มีสีน้ำเงินด้วยนะครับ โอเคสีน้ำเงินนะครับแรงครับผม แรงทั้งคู่เล่นพร้อมกันหลายร้อยลำก็ได้ขึ้นไม่ซ้ำนะครับ ตัวนี้มีอะไรอีกว้าวนี่ รถบังคับพวงมาลัย รถบังคับพวงมาลัยนะครับนี่เห็นไหม เป็นคล้ายๆลัมโบครับอันนี้เป็นอะไรบูกติเวลอนนะครับผมเปิดประตูได้ครับ เปิดประตูได้นี่เห็นไหม แบบนี้เลย โอ้ยคันมันใหญ่อะคันใหญ่กว่าทุกที่ที่เคยขายอีกอะเนี่ยตรงพวงมาลัยนะมีปุ่มปิดเปิดประตูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับขนาดตัวผมเลยนะเนี่ยเห็นไหม คันใหญ่มากเลยนะครับก็ เอ่อ คือจะเรียกได้ว่าน่าสะสมครับเพิ่งมาใหม่ครับ ปกติเราได้หนึ่งต่อสิบสี่นะแต่คันนี้เราได้ประมาณหนึ่งไซส์ของเขานี่น่าจะประมาณหนึ่งต่อสิบหรือหนึ่งต่อแปดนี่แหละประมาณเนี้ยถือว่าคันใหญ่มากๆครับ ก็ยังไงท่านใดชื่นชอบรถแนวอย่างเงี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคันใหญ่เดี๋ยวไว้รีวิวให้ชมนะครับยังไงตุ้ยแมดทอยต้องจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูอยู่แล้วนะครับโอเคก็หลังจากที่เรา ได้รีวิวกันไปแล้วคร่าวๆนะครับสำหรับของเล่นจาก MADTOY นะครับ เดี๋ยวเวลามีอะไรผมก็จะมาอัปเดตอย่างเงี้ยให้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจชิ้นไหนหรือชื่นชอบชิ้นไหนนะครับโทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยนะครับที่เบอร์นี้นะตามนี้เลยนี่ปุ๊บนี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดนะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม นะครับย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับผมยังไงผมตุ้ยแมดทอยนะครับและก็สินค้ามากมายนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงพบกันได้ในคลิปใหม่คลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็จะผลิตสินค้าสินค้าแล้วก็ผลงานชิ้นดีๆนะครับมาเสนอต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะโอเคเอ้ยเมื่อกี้ลืมบอกไปนี่มีของเล่นอะไรอีกก็มีตัวนี้อีกเนี่ยอย่างนี้ นี่ ตัวนี้นะ X-Speed นี่ X-Speed นะครับตัวนี้ก็ขายดีอยู่นะครับ โอเคก็ยังไงก็มีอีกหลายสีครับยังไงลองเยี่ยมชมในเว็บไซต์ผมได้ครับยังมีของเล่นอีกเพียบครับที่ว่าเราอยู่ในกล่องแล้วก็เรายังไม่ได้แกะออกมามาจับอย่างนี้นะครับผมยังไงผมก็จะผลิตผลงานชิ้นต่อไปนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายรักนะทุกคน ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด